สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับยายปู ช่องปูปลาจุ่ม Channel นะคะ มื้อนี้ยายปูสิมาบอกวิธีเคล็ดลับนะคะ ในการที่เฮาสิล้างปลาแนวใดบ่ให้คาวเด้อค่ะ อุปกรณ์ของเฮาก็มี หนึ่ง สารส้มนะคะ แล้วก็ฝอยสแตนเลสคัดหม้อจ้ะ แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็แช่ แช่สารส้ม ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที อันนี้ยายแช่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็แกว่ง แกว่งนิดหน่อย เรา เราก็จะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่า ทีนี้เข้ากับมาล้างปลามื้อนี้ ร้านของยายขายปลานิลเนาะ ยายก็สิล้างปลานิลให้เบิ่งค่ะ ค่ะ เราก็เอาปลาลง ลงแช่น้ำเลย ตากล้องต้องเข้ามาเบิ่งใกล้ๆแน่ เอ่อ ให้ให้ อ่า ในปลานิลเนาะ ตรงใต้ท้องมันนี่ มันก็สิมีดำๆค่ะ ถ้าเฮาบ่ล้างมันก็สิคาว เวลาเฮาต้มเฮาเฮ็ดเอาไปเฮ็ดปลาจุ่ม มันก็จะคาวเด้อจ้ะ เฮากะ เอา เอาฟอยล์คัดหม้อนี่ ขูด ขูดตรงที่ดำๆนี่ออกเลยจ้ะ ค่ะ การใส่ฟอยล์คัดหม้อก็ต้องระวังหน่อยเด้อค่ะ เวลาล้างเสร็จแล้วก็ต้องตรวจสอบเบิ่งว่ามีฟอยล์คัดหม้อตกค้างอยู่ใน อยู่ในปลาบ่ เพราะว่าบางทีมันอาจจะ ตกค้างอยู่ในนี้ อันนี้เราก็ล้างออกให้หมด มือใหม่หัดล้างนี่ เราให้ระวังตรงนี้เด้อ ยายเนี่ยเจอประจำ นี่แข็งมาก แล้วก็ ควักเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่มันสีขาว นี่ ตรงเหงือกมันนี่ เพราะว่าปลาน่ะมันสิสะสมพวกบางทีมันพวกจอกพวกแหนน่ะมันสิ มันสิอยู่ในนี่ อันนี้เหงือก เอาออกแล้วนะคะ เหงือกเราต้องดึงออก ถ้ามันยังบ่สะอาดเราก็ล้างอีก อันนี้คือน้ำที่เราแช่สารส้มไว้แล้ว อย่างน้อย ยี่สิบ นาที ปลาสิบ่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ก็ลูบลูบ อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอามาแช่ไว้ ในน้ำสะอาดจ้ะ แช่ไว้เลย อันนี้ก็ปลา ปลาโต ปลาโตนี่ยายก็สิเตรียมไว้คือกัน เห็ดพวกปลานึ่งมะนาว ปลานึ่งแจ่ว อันนี้เราก็เอาออกนะคะ แล้วก็ควักออกเลย พวกไส้พวกเศษขี้เศษอะไรของมันตรงนี้เอาออกเลยค่ะนะคะ ความความความอันที่มันคาวมันอย่างคาวปลานะจะบ่มีเลยค่ะ ถ้าเราล้างสารส้ม นี่ก็ลูบลูบออกค่ะ ยายก็จะออกไป เพื่อให้เอาอันดำๆที่ติดในหนังท้องมันนี่จ้ะออก ค่ะ แล้วก็เรียบร้อยนะคะ เหงือกมันก็ดึงออกให้หมด ควักเหงือกออกค่ะ ล้างจนน้ำเลือดมันน้ำแดงๆนี่ออกหมดค่ะ ตัวที่สองเราก็มาพักไว้ในน้ำสะอาด ล้างแบบนี้ละค่ะ ง่ายๆ แต่ไอ้ลูกค้ายายบางคนบ่กินปลาเนาะ เพิ่นมาเพิ่นก็ถาม เพิ่นก็ถามปลาคาวบ่นี่นี่นี่คือคำถามที่ยายเจอดุที่สุดคือปลาคาวบ่เพราะว่าบางทีเพิ่นว่าเพิ่นไปกินร้านนั้นร้านนี้ปลาคาวบ่ไหวเพิ่นว่าอันลูกน้องยายไอ้ลูกไอ้เด็กๆที่อยู่ในร้านเนาะที่เด็กเสิร์ฟก็บอกปลาปลาร้านนี้ไม่คาวค่ะเพิ่นก็อ่ะมาลองกินเบิ่งดูเพิ่นก็ติดใจเด้ก็เป็นลูกค้าประจำยายมาเรื่อยๆย้อนเพิ่นว่าร้านยายค่ะปลาบ่คาวเฮ็ดจั่งใดน้ออันนี้ยายก็บ่เคยบอกไผเป็นเทื่อแรกเด้อที่ยายเปิดเผยสูตรนี้นะเพราะว่ายายก็อยากแบ่งปันเนาะยายเปิดร้านมาได้สิบสองปีแล้ว ไม่เคยบอกสูตรนี้กับใครเด้อมื้อนี้ยายสิมาแบ่งปัน ยายอยากแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ็ดแนวใดร้านปูปลาจุ่มปลาคือบ่คาว ยายเฮ็ดแบบนี้แหละนะคะอ่าก็เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งแต่อย่าลืมตรวจสอบว่ามีเศษสเตนเอ่อลวดสเตนเลสติดอยู่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมตรวจทุกตัว อันนี้คือยายได้ขอดเกล็ดออกแล้ว ขอดเกล็ดออกแล้ว แล้วก็ได้แล่แบบนี้ อันนี้คือปลาที่จะเตรียมเห็ดปลาสมุนไพรปลาจุ่มนะคะ อ่า ล้าง อันนี้ยายก็ยังแช่ไว้อยู่ แช่ไว้อยู่ ง่ายไหมคะ ของทุกอย่างเพียงแต่เฮาฮู้เคล็ดลับเนาะ อันนี้ยายไม่ได้ใส่ถุงมือเพราะว่ายายคล่องแล้ว คนที่ทำใหม่ๆต้องใส่ถุงมือเด้อจ้ะ เพราะว่าไอ้ไอ้พวกนี้น่ะ ไอ้คีบมันนี่ มันสิขูดมือเฮา อ่า อันนี้ดำๆ เอาออกให้หมด ลูกค้าจะได้กินแบบสบายใจเนาะ อ่า หรือเฮาเฮ็ดกินเองที่บ้านก็สบาย ลูกค้าของยายเนาะ จากคนที่บ่เคยเพิ่นบ่กินปลา วันนี้เพิ่นมากินปลาอยู่ร้าน ร้านของยาย เพิ่นก็ติดใจ เพิ่นว่า โอ้ ปลาร้านยายบ่คาว เพิ่นก็กลายเป็นคนกินปลาไปเลยก็มีได้
ไอ้นิวมึงหมดบล็อกหมดโซ่เนาะปีนี้ก่อน
อ้าว บัดนี้ก็ลองเฮ็ด ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ และสิฮู้ว่า ป้า มันสุดยอดอีหลี ปลาห่าน ถ้ามันสิแซ่บส่ำใด กินแล้วมันคาว มันกะบ่แซ่บเด้
ขอร้อง
ปลาต้องกินสดๆ แล้วก็บ่คาว สะอาด
มึงโทรมาที่ไหน
อ่า เสร็จ
โทรหาอาเธอเป็นคนแรกตอนเพิ่นลนลงอยู่มองนั้นคือกันโทรหาสลิมสลิมอยู่พันนา
อีกตัวหนึ่ง อ่ะ มื้อนี้ก็พอสิฮู้ ฮู้แล้วเนาะ บัดนี้ เคล็ดลับการล้างปลาไม่ให้คาว โดยใช้สารส้มเด้อค่ะ ง่ายๆ แช่ไว้ก่อน ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เอาปลามาล้างเลย แล้วก็อย่าลืมขอดเกล็ดปลา เพราะว่าในเกล็ดปลานั้นมันสิมีความสกปรกของจอกของแหนหยังเข้าไปซ่อนไว้อยู่ มื้อนี้ยายกะ คือสิหมดเท่านี้ล่ะค่ะ เคล็ดลับนี้กะอย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายนะคะ ช่องปูปลาจุ่ม Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ